เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อีกคลิปสุดท้ายครับของวันนี้นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะนะครับก็ เปิดฉีกคันนะครับเปิด ออกเสร็จปุ๊บก็วางท่อกลับไปใหม่ให้มันลึกกว่าเดิมนะครับนี่ เจ้ามาร์คทีเรานะครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ทีนี้ก็ตบอัดอัดอัดนะครับเอาให้แน่นเอาให้อยู่นะครับ เอาให้กลับเหมือนเดิมนะครับ โอ้แดดร้อนครับทั้งวันวันนี้ ร้อนจัดร้อนจัด เจ้ามาร์คทีเราวันนี้ทำงานหนักเลยวันนี้ โอ้ ตักดินโกยดินนะครับเมื่อกี้ก็ตะแก่ มาเติมน้ำมันให้แล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่ ฝีมือไม่ธรรมดาครับพี่ชายนะครับนี่สวยครับทำงานละเอียด นี่ ใกล้เลิกงานแล้วครับก็4 โมงนะครับ โอ้4:41น่าจะไม่เสร็จนะครับ ถ้าดูแล้วน่าจะไม่เสร็จนะครับน่าจะต่ออีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปลอกคลองต่อนะครับ นี่อัดอัดอัด บดอัดนี่เร่งเต็ม speed เจ้าแขนยาวนะครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป นะครับเดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมให้ดูก่อนนะครับถ่ายหลังให้ดูหน่อย นะครับ โบงประมูลมาทำสีไม่ค่อยสวยเลยนะครับ พ่นสีเหลืองใส่เหล็กนะครับไม่มีรองพื้นไม่มีอะไรเลยนะครับนี่มันลอกหมดแล้วนะครับนี่ เร่งเต็มปีบ นี่ ตักเต็มอุ้มแต่อุ้มเล็กๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไปบดอัดกด จัดให้เต็มๆพี่น้องนะครับนี่ เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง เสียงเขาเนี่ย ดังครับบ้านครับ พี่ชายทำอะไรเนี่ย หาดินครับหาดินนะครับนี่ อาจจะเอาดินไว้ผมมั่งนะครับสั่งดินไว้ครับสั่งดินไว้ ก็งานฟาร์มครับก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับรถเล็กนะครับงานซ่อมงาน ทำบ่อนะครับบ่อมันก็มีไว้แล้วนะครับมีแต่ซ่อมนะครับ นี่ รถเล็กเลยงานได้งานประจำนะครับส่วน200เข้าฟาร์มยากครับ คันพัง มาร์คทีคันนี้ก็งานต่อเนื่องไม่ได้หยุดเลยนะครับ ไอ้เขียวเราจอด3 วันแล้วนะครับ ส่วนไอ้มาร์คทีก็มาร์คทีเรา งานยังยาวต่อเนื่องนะครับยังมีงานรอคิวเยอะครับ นี่ เพราะว่าสั้นไม่ถึงนะครับ ยาวได้เปรียบนะครับนี่ สวยครับมาร์คทีเรา ให้ท่านผู้ชมฟังเสียงเอาเนาะนะครับ เครื่องดีไม่ดีให้ฟังเสียงจากโทรศัพท์ผมนี่แหละนะครับเป็นไงบ้างก็ ช่วยวิจารณ์หน่อยนะครับ นี่ ยัดเต็มอุ้มเลยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว นี่ ยืดไกลๆต้องยืดเบาๆนะครับไม่งั้นกระดกนะถ้ายืนยิ่งยืนท่านี้ยิ่งกระดกนะครับเนี่ย นี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์นะครับเนี่ยประสบการณ์คนขับนะครับดิน สังเกตดินไหมครับเนี่ยคือประสบการณ์นะครับนี่ ก็จะไปอยู่พี่น้องไปดูฝั่งโน้นอยู่ไปไม่ได้ครับติดคลองนะครับก็ดูท้ายเอาเนาะ ดูแผ่นเหล็กที่เสริมเอาในแผ่นเหล็ก วันนี้เต็มวันสักทีนะครับวันนี้เต็มวันครับวันนี้ มาร์คทีเรา นี่ งานนะครับ บางทีเราจะไปดูที่งานว่ารถช้ารถนะให้ดูที่งานนะครับ กับงานที่ออกมานะครับ บางทีว่าทำงานเร็วๆแต่งานไม่เดินก็มีนะครับพี่น้องนะครับ กับรถทำงานช้าๆไปเรื่อยๆแต่งานเสร็จก่อนรถเร็วก็มีนะครับ เนี่ยเราต้องดูงานนะครับ นี่ บางทีรถเร็วทำเร็วดูเหมือนเร็วจริงนะครับมันเหมือนไม่เสร็จนะ แต่ช้าๆแต่เสร็จก่อนเร็วก็มีนะครับนี่ มีคนได้กล่าวไว้นะครับนี่ โอ้สะเทือนถึงนี่เลย โอ้ ยืดสุดบูม อัดกดอัดกดครับ สังเกตไหมครับประสบการณ์คนขับนะครับผมลืมบอกนะครับนี่คือดินชั้นในกลางๆ ไอ้หน้าดินเอาไว้ฝั่งโน้นครับโน่นโน่นโน่นเห็นไหมครับ แดงๆนะครับหน้าดิน แกเอาไว้ฝั่งโน้นนะครับเอาดินฝั่งนี้ไปใส่ก่อนแล้วก็เอาหน้าดินเก็บไว้แล้วใส่ปิดท้ายนี่ครับ คือประสบการณ์ของคนขับเนาะ ก็แยกไว้เลยนะครับ เริ่มนิ่งขึ้นแล้วนะครับเริ่มนิ่งๆแล้วสำหรับ พี่ชาย นี่ครับรถเริ่มไม่กระดกไม่กระเดกแล้วเริ่มจะเข้าไม้เข้ามือแล้วเนาะ นะครับสักพักหนึ่งน่าจะจวดจ้าดแล้วนะครับ ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ความสุขนะครับความสุขของคนแต่ละคนเนาะนะครับนี่คือความสุขของผมนะครับ การได้มาดูรถเมคโครทำงานนี่มันเป็นความสุขที่ว่า บอกบรรยายไม่ถูกนะครับดูได้ทั้งวันก็ได้ทั้งวันยิ่งถ่ายวิดีโอไปด้วยโอ้ยิ่งมันเลย นะครับ พออยู่มันอยู่ในสิ่งที่เราชอบเนาะมันก็พูดยากนะครับ นี่ ก็จะเลิกงานแล้วครับเหลืออีกไม่กี่อึดใจอีก10 นาทีครับน่าจะไม่เสร็จแล้วใกล้จอดแล้วนะครับเราก็ดูอย่างเงี้ย ให้ดูว่ารถคันนี้ แรงไม่แรงนะครับเครื่องดีไม่ดีใช้งานดีไหมดูเอาครับ ดูด้วยกันนะครับนี่ ไปแล้ว ยังเป็นยนต์รถยอดนิยมทุกปัจจุบันนะครับแม้เวลาจะผ่านไปนาน30กว่าปี นะครับแต่ก็ยังเป็น นะครับยังเป็น ถ้าระดับต้นๆนะครับ เทียบกับรถใหม่นะครับก็ยังมีเยอะนะครับยังเยอะนะครับสำหรับมาร์คทีนะครับ คนก็ยังใช้เยอะครับมาร์คทีเนี่ย ถือว่าคนทำเนี่ยถือว่าเก่งนะครับผ่านมา30ปีคนก็ยังใช้คันนี้อยู่ แม้กระทั่งเก่านอกมาคนก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับแม้ถ้าราคาจะแพงนะครับ สำหรับเจ้ามาร์คทีเนี่ย เป็นรถยอดฮิตยอดตลาดยอด ขวัญใจนะครับขวัญใจรถขุดเลยแหละ พอแห้งๆเนี่ยเสียงก็จะดังๆนะเราเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย พี่ชายทำอะไรครับ เอ้ย ตกใจหมด โอ้ อย่าบอกนะจะขึ้น อย่าบอกนะจะขึ้น โอ้น้ำไหลดีเลยวะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอกคลองมาเนี่ยโอ้ยมันเลยแหละครับ อ๋อ เนี่ย ยาวๆสาวได้สาวเอา พี่น้องเลย โอ้ อ้อไปหาไม้แค่ฟันโอ้ ย ผมนึกว่าลงไปทำอะไรแกไปหาไม้แค่ฟันครับ ไม้ก็ไม่มีอีกลำบากแล้ว ถอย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  โอ้ เรียบร้อย กลับมาแล้วครับ เดินกลับมาที่เดิมเมื่อกี้ไปเอาไม้ โชว์ตัวเดินดิ โอ้โห ตัวเดินยังแรงครับตัวเดิน น่ะ ยังเดินได้สบายๆนะครับ ไม่แก่ตามอายุนะคันนี้โอ้โห เถ้าแก่ทำดีครับทำมาดีรถคันนี้ โอ้ เอา น่าจะเลิกแล้วล่ะครับอีกไม่นานนะครับก็จะเลิกแล้วนะครับ เอาแท็กบิด แท็กบิดตัวเนี่ย โอ้ แท็กทำไมบิดแบบนั้นนะครับพี่น้อง ลงไปเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาบิดเลย เอา ก็ตักถมตักถมกันนะพี่น้องทำทางเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับกับทีมงานน้องเทรคเตอร์ต้าเมคโคสะเมิงนะครับ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หน่อยเนาะลองมาคอมเมนต์กันดูดินะครับ การรีวิวรีเวิลไม่ค่อยเป็นแล้วครับถ่ายรถให้ถ่ายแต่รถให้พี่น้องได้ดูกันนี่แหละนะครับ เจ้ามาร์คทีปีศาจนะครับนี่ฉายานี้ ก็ปีศาจจริงๆแล้วพี่น้องนะครับ30 ปีแล้วนะครับยังคงคู่นะครับใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เอา พี่ชายก็จะเลิกงานแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับ เพจต้าเมคโคสะเมิง Truck and Excavator นะครับ TikTok ก็ต้าเมคโคสะเมิงนะครับ YouTube ก็ต้าเมคโคสะเมิง Excavator นะครับ Facebook ครับต้าเมคโคสะเมิงนะครับ เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับผมนะครับอยู่ที่เดิมนากุ้งที่เดิมเนาะไม่ได้ไปไหน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ